สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับน้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทยใครทำก็อร่อย ใหม่ชานมไข่มุกเมจิกฟาร์มของว่างพร้อมดื่มอร่อยทั้งน้ำทั้งเนื้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผม Napat ธีรดิษฐากุลครับ
ผม Piyalak รักประทานพรครับ
ในรายการไลค์บุรีมีดีให้กดไลค์
มีดีให้กดไลค์
ครับ
ประจำวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ เจอกันเหมือนเคยกับเราสองคนนะครับหนุ่มไลค์บุรี
ครับ ใช่ฮะตั้งแต่เวลาประมาณบ่ายสามโมงสิบนาที
ครับ
จนถึงประมาณบ่ายสามโมงครึ่งเราก็จะอัดแน่นเนื้อหาต่างๆของโลกโซเชียลมีเดียมาพูดคุยกันและที่สำคัญฮะ
อืม ฮะ ครับ
รายการของเรานั้นมีหน้าแฟนเพจใน Facebook ด้วยที่ดับเบิลยู
ใช่
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช likeburi สามารถคลิกเข้าไปกดไลค์ได้
เข้าไปดูกันได้นะครับ มีเนื้อหาย้อนหลังต่างๆ
ครับ
เยอะแยะ ทีนี้เนี่ยถามว่าน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนแน่นอนสำหรับชาว ไอ ทีชาวโลกออนไลน์
ครับ
ชาวโซเชียลมีเดีย พลาดไม่ได้จริงๆนะครับ มีเนื้อหาอัดแน่นเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
วันนี้ก็มีหลายเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางกระทรวงศึกษาธิการที่เว็บไซต์เนี่ยถูกแฮ็ก
อ๋อถูกแฮ็กเลยนะฮะ
นี่สุดท้ายเนี่ยรู้ตัวแล้วนะครับแล้วก็มีทางฝรั่งด้วยที่เกาะพะงันได้ไปตัดต้นไม้ไปทำเหมือนพวกกีฬากิจกรรมของฝรั่งเขาเนี่ยตอนนี้เนี่ยหลายคนนะฮะกำลังพูดถึงเรื่องนี้เป็นประเด็นกันมากเลยทีเดียว
ครับ ครับแต่ว่าก่อนจะเข้าช่วงแรกนะฮะวันนี้แฟนๆเรยา The Musical เราสองคนได้ไปดูมาแล้วต้องบอกว่าสุดยอดจริง
ครับ คุณ Napat ไปดูมาแล้วสองรอบเป็นยังไงบ้าง
ๆใช่ฮะผมไปดูสองรอบมาขนลุกทุกรอบนี่
ล่ะฮะหนาว
ไม่ใช่เขาแสดงดีนี่นะฮะแล้ววันอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่
อ๋อ
ยี่สิบสาม กันยายน หนึ่งทุ่มครึ่ง
ครับ
ต้องบอกว่าพิเศษจริงๆสำหรับใครนะฮะที่เป็นแฟนๆของชมพู่อารยาเอฮาเกรตเพราะว่ารอบนี้จะได้
อืม
Meet and Greet หลังจากที่ชมพู่เนี่ยแสดงเสร็จแล้วใกล้ชิดเลยแบบตัวต่อตัวนี่นะฮะแต่ว่าที่สำคัญต้องรีบโทรเข้ามาจองบัตรก่อนหกโมงเย็นวันนี้อีกไม่เหลือไม่ถึงสามชั่วโมง
ครับ อืม โอ้ โห เวลาอีกนิดเดียวนะฮะ ต้องบอกเลยผมไปมาแล้วเหมือนกันไปพร้อมกับคุณ
ครับ
Napat นั่นแหละ การที่จะเข้าถึงตัวเนี่ยยากมาก เพราะว่าคนไปรุมล้อม
ยากนะ
แต่นี่เนี่ยกันทั้งหมดเลย
ใช่
บอกหกโมง หลังจากงานเลิกปุ๊บ ประมาณสักสองทุ่มสามทุ่มอะไรก็ว่าไปเจอกัน
ครับ ใช่ฮะ
นี่ชมพู่อารยาเอฮาเกตนะครับนางเอกของเรา
ที่สำคัญ เพียงแค่ สามสิบ ท่านเท่านั้นอย่าลืมรีบโทรเข้ามาจองนะฮะที่
ใช่
ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ศูนย์ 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 กด สาม
ครับ
แล้วก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกที่นั่งด้วย
โอ้ น่าสนใจนะครับอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปช่วงแรกเลยดีกว่าครับ
ชาวบ้านกดไลค์ครับ
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับ กระทรวงศึกษาธิการเจอปัญหาหนัก ก็คือเว็บไซต์เนี่ยถูกแฮ็กนะครับ
ครับ
ถามว่าแฮ็กข้อมูลอะไรไปบ้าง คือไม่ได้อะไรเยอะหรอก บางทีเนี่ยเข้าไปแก้ไขข้อมูลเบื้องต้น แสดงความคิดเห็นบ้างว่าไม่พอใจอะไรบ้างยังไงบ้าง แต่ทีนี้เนี่ยคือเข้ามาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
ครับ
แล้วก็เกิดคำถามขึ้นว่าเด็กคนนี้คือใคร ทำไมถึงสามารถทำแบบนี้ได้ แล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ยส่งผลกระทบเสียหายกับเว็บไซต์ของกระทรวงศึกษาธิการมากน้อยแค่ไหนนะครับ ปรากฏว่าทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน ล่าสุดนะครับก็ตอนนี้รู้ตัวแล้วว่าเป็นใครนะครับ เป็นนักเรียนเด็กโรงเรียนชื่อดังม ห้านะฮะ ก็มีการเข้ามาพูดคุยแล้วก็กล่าวขอโทษและชี้แจงแล้วนะครับ ก็พบว่าเป็นเยาวชน ซึ่งจากการพูดคุยพบว่าเยาวชนเนี่ยต้องการแสดงความเห็นในเว็บไซต์กระทรวงเท่านั้น ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่จะขโมยข้อมูลกระทรวงสาธารณสุขแต่อย่างใดนะครับ ส่วนความเห็นที่แสดงในเว็บนั้น เป็นการแสดงความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในกิจกรรมจิตสาธารณะที่บางคนเนี่ยไปทำกิจกรรมเพื่อหวังแค่ถ่ายรูปเท่านั้นนะครับ เขาบอกว่าสำหรับการเอาผิดเนี่ยจะเป็นอย่างไร ก็คือการเอาผิดไม่ได้ไปดำเนินการอะไรแบบนั้นเต็มที่
ครับ
เพราะว่าเด็กเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจงใจในด้านร้ายนะครับ แต่ว่าคงเป็นการว่ากล่าวตักเตือนกันนะครับ แล้วก็ คงจะให้เข้ามาดูข้อมูลเว็บไซต์กระทรวง คือคอยดูแลฐานข้อมูลเลย เพราะว่าเก่ง
ครับ
พอดีว่าไปแฮ็กได้เออ
<laughs> แฮกได้
แล้วก็แบบ แต่ว่าไม่ให้ค่าจ้างนะ ถือว่าทำผิดนะครับ
ครับ
ซึ่งเยาวชนคนนี้ก็ตอบรับ และรู้สึกดีใจที่ได้มาทำงานด้วย ก็จะเริ่มทำงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเขาก็ออกมาบอกเหมือนกันว่าพยายามที่จะดูแลให้ดีที่สุดเลย
ครับนี่นะฮะก็เป็นการเข้าไปแฮ็กข้อมูลของกระทรวงศึกษาธิการนะฮะไปดูอีกที่หนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่มีการพูดคุยในโลกของโซเชียลเยอะเหมือนกันตอนนี้
อืม ครับ
ก็คือเป็นการแชร์ภาพของฝรั่งประมาณ สามถึงสี่ คน
อืม
เขากำลังไปตัดต้นไม้ต้นหนึ่งฮะซึ่งตอนหลังเนี้ยไปรู้มาว่าต้นนี้เขาคือต้นไทรหินอายุหลายสิบปีมากบริเวณของยอดเขาปลายแหลมหาดยวนนี่ต้นนี้เลย
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีฝรั่งเนี่ยกำลังเอามีดเอาเลื่อยเนี่ย กำลังเลื่อยต้นไม้นี้เพื่อที่จะทำตรงนี้ให้เป็นลานกว้างๆแล้วก็เล่นพาราไกลเดอร์ paragliding ฮะ
เป็นยังไงเป็นยังไง
นี่ คือเหมือนกับว่าเป็นเหมือนเป็นพัดลมตัวใหญ่ติดที่หลังฮะแล้วก็มีเป็นร่มชูชีพเป่าแล้วก็วิ่งไป
อ่าอ่า อ๋อเคยเห็นเป็นกีฬาในต่างประเทศแต่ว่าคราวนี้มาทำในประเทศไทยที่เกาะพะงันคือเล่นเล่นไปแต่มา
ใช่ ครับ ตัดต้นไม้
ดันมาตัดต้นไม้ของเราแล้วมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยไงคุณ
<laughs> ครับ
Napat
ใช่
เออเป็นไงฮะกระแสในอินเทอร์เน็ต
ก็มีคนไปสอบถาม ชาวบ้านแถวนั้นเหมือนกันเขาบอกว่าก็เห็นแหละตอนที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น
อืม ครับ
เพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยน่าจะเกิดช่วงประมาณเดือนสิงหาคมได้
อืม
แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปห้ามเพราะว่าฝรั่งกลุ่มนี้ เป็นนายทุนมีเงิน มีอิทธิพลในพื้นที่
อืม
ในโลกของโซเชียลมีเดียเขาก็ได้มีการไปตรวจสอบหาหลังจากที่ได้มีการตั้งกระทู้
ครับ
ชื่อว่าฝรั่งสันดานเลวกลุ่มหนึ่งณเกาะพะงันกับธุรกิจที่เห็นแก่ตัวแอบตัดต้นไม้เป็นลานโดดร่ม
อืม
ในห้องของ Blue Planet ของพันทิพย์เขาก็ได้มีการโพสต์รูปนี้ลงไปและหลายคนเข้าไปต่อว่าว่าเกิดขึ้นได้ยังไงก็เลยไปสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ก็คือนายกเทศมนตรีตำบลบ้านใต้เขาก็บอกฮะบอกว่าไอ้ต้นไทรหินต้นนี้เนี่ยมันอยู่คู่กับเกาะพะงันเนี่ยมันนานมากแล้ว
อืม ครับ แล้วเป็นจุดเด่นด้วยคุณภัทรเป็นจุดเด่นของเกาะนี้เลยนะครับดูบรรยากาศนะฮะ
ใช่ ครับ
ที่นั่นเนี่ยหลังด้านหลังฉากเนี่ยสวยงามเลยทีเดียว แต่ว่าพอเห็นฝรั่งคนนี้กำลังเลื่อยต้นไม้ โอ้โห เห็นแล้วช้ำใจอ่ะ
นี่ฮะต้นใหญ่มากอ่ะ
เออ
ใหญ่จะเท่าตัวคนอยู่แล้ว
ครับ
เขาก็ได้มีการไปตรวจสอบต้นตอของรูปภาพนี้ที่ได้มีการโพสต์ใน Facebook ปรากฏว่ามันลิงก์ไปอีกเว็บไซต์หนึ่งชื่อว่าเว็บไซต์ไทยพารามอเตอร์
ครับ
เว็บไซต์นี้ก็เป็นเว็บไซต์ของคนที่เล่นพารามอเตอร์ด้วยกันเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้กำลังตรวจสอบว่าพื้นที่ที่ได้มีการตัดต้นไม้นี้อยู่ในเขตอุทยานหรือเปล่าหรือว่าอยู่ในพื้นที่ใดก็จะรวบรวมข้อมูลแล้วก็ตามจับฝรั่งกลุ่มนี้มาดำเนินคดีให้ได้
อืมนะฮะบางกระแสข่าวก็ออกมานะครับ บอกว่าฝรั่งกลุ่มนี้ก็คือเป็นพวกที่ชอบเล่นกีฬานะครับ แล้วก็มีเงิน
ครับ
และที่สำคัญบางคนมีภรรยาเป็นคนไทย ทีนี้เนี่ยก็มีอิทธิพลคนรู้จักเยอะ ก็ไม่มีใครที่จะกล้าไปทำอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนไปอย่างหลายหน่วยงานนะครับ
ครับ
ให้ช่วยกันดูแลสอดส่องหน่อย คือจริงๆแล้วในพื้นที่รับผิดชอบของเกาะพะงันนะครับ เขาก็บอกว่าพอรับทราบเรื่องนี้ปุ๊บก็ได้ให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดู แล้วก็คาดว่าน่าจะไม่นานนี้นะฮะ ก็สามารถที่จะจับกลุ่มคนที่ทำลักษณะแบบนี้ได้นะครับ ไม่ปล่อยไว้อย่างแน่นอน
ครับ
นะฮะ เพราะเป็นเหตุการณ์ที่ย่ำยีคนไทยนะครับ เรื่องของการทำลายทรัพยากรธรรมชาตินะครับอ้าวมาดูเรื่องของการปรับเวลาคุณขับรถไปเนี่ยแล้วทำผิด
ครับ
ต้องมีการปรับจ่ายเงินเป็นหลักเลย แต่ที่ต่างประเทศเกิดเหตุการณ์ขึ้นครับ เพราะว่ามีชายคนหนึ่งเขาเนี่ยโดนปรับบ่อย โดนตำรวจจับเรียกตลอด บางทีเป็นกล้องตรวจจับปุ๊บขับความเร็วเกิน ทีนี้เขาก็มองดูแล้วเนี่ยตัวเองไม่น่าจะผิดนะ ครับ แต่ทีนี้เนี่ย
Most people have piggy banks that are shaped like pigs and have the money inside them.
พอส่งจดหมายมาถึงที่ บ้านปุ๊บ คุณ ผิด ก็ไม่รู้จะทำยังไงบ้าง
ครับ
แล้วก็มีการพูดคุยกับเพื่อนบ้านด้วยกันเหมือนกันเขาบอกว่าตำรวจเนี่ยตอนนี้กำลังหาเงิน
อ๋อ
เหมือนประเทศไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้
<laughs> ครับ
เออนะฮะซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกานะครับก็ต้องมีการไปจ่ายค่าปรับด้วยแผนการประชดประชันของเขาเนี่ยแหละถามว่าจ่ายยังไงที่เป็นการแบบประชดนะครับก็คือนำเงินไปเลยนะฮะจำนวนเยอะแล้วพับเป็นรูปหมู
Pretty little piggies.
น้อยตัวนี้นะเขาถือขึ้นมา
นี่ จำนวนเยอะมากนะคุณภัทรแต่ว่าถูกเจ้าหน้าที่พนักงานศาลเนี่ยปฏิเสธไม่ยอมรับตำรวจก็ไม่ยอมรับเหมือนกันบอกว่าให้คลี่เงินออกมาก่อน
ครับ <laughs>
จ่ายแบบนี้ไม่เอานะฮะตำรวจก็หัวเราะยิ้มยิ้ม
ครับ
คือแบบขำเหมือนกันว่าทำไมจ่ายมาลักษณะแบบนี้นะฮะเหมือนอย่างภาพที่เห็นเลยนะครับทีนี้ มีการถ่ายคลิปวิดีโอไว้ด้วยนะครับแล้วก็มีการเผยแพร่ใน YouTube นะฮะแล้วก็การเจอใบสั่งลักษณะแบบนี้เขาบอกว่าเหมือนเป็นการหาเงินกับผู้คนเป็นพิเศษเลยนะครับเงินที่จ่ายไปเนี่ยก็เยอะถามว่าใช้เวลาระยะเวลาในการที่พับเจ้าแบงค์เนี่ยให้เป็นลูกหมูนานไหมนั่งทำสี่ชั่วโมงอ่ะคุณภัทร
โอ้พยายามมาก
เออเยอะขนาดนี้
คือ มีแรงบันดาลใจอย่างกล้าแกร่งทีเดียวจะพับไอ้แต่ละแบงค์เนี่ยเป็นหมูเป็นหมูมาเนี่ยนะ
ครับ เออนะฮะแต่สุดท้ายพนักงานก็รับไปต้องมีการคลี่กระดาษออกมาก่อนนะฮะ
นี่คือคลี่เสร็จแล้ว
เออนะครับ
ครับ อ่ะคุณผู้ชมไปดูอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องสะเทือนขวัญของผู้ที่รักสุนัขมากเพราะว่าที่ต่างประเทศฮะมีชาวประมงท่านหนึ่งนั้นก็ไปพบ
ครับ